ตอนที่ เก้า หน่วยองครักษ์มังกรวรุณแห่งมณฑลปกครองไร้ระลอก ก่อนที่จะออกจากนครไร้ระลอกจี้หนิง ได้ถือโอกาสเดินทางไปร่ำลาเป่ยซานไปเว่ยที่หมู่ตึกของเป่ยซานเฮยหูอีกครั้ง เป่ยซานไปเว่ยเองเมื่อทราบว่าสหายรักจะออกเดินทางไกลก็ได้มอบข้อมูลข่าวสารอันล้ำค่าเพิ่มเติมให้แก่จี้หนิงอีกไม่น้อย บนท้องฟ้าเหนือป่าเขาอันรกร้างมังกรกลไกสีครามที่กลางหาวพลันบิดหมุนและเปลี่ยนร่างกลายเป็นเรือใหญ่หัวมังกรลำหนึ่ง จี้หนิงซึ่งเคยเห็นเพียงแค่ฝีมือด้านการต่อสู้ของมู่จือซัวผ่านการประลองในตำหนักวิภาคเต่าแหงนหน้ามองดูแล้วทอดถอนใจชมเชยมังกรกลไกของเจ้ากลับสามารถเปลี่ยนรูปเป็นเรือเหาะมหึมาได้ ดูท่าเจ้าเองก็พัฒนาฝีมือขึ้นอีกไม่น้อยจริงๆศิษย์พี่เมื่อไม่เคยศึกษาศาสตร์แห่งเครื่องกลไกย่อมไม่คุ้นเคยกับมันแท้จริงแล้วสิ่งนี้เพียงเป็นการเปลี่ยนแปลงอันฉาบฉวยเท่านั้นมู่จือซัวกล่าวอย่างอารมณ์ดี สาขาของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณแห่งมณฑลปกครองไร้ระลอกตั้งอยู่บนเทือกเขามังกรชาติที่อยู่ห่างไกลจากที่นี้ไปอีกไม่น้อยแทนที่จะต้องเหนื่อยยากเหินบินบนสมบัติวิเศษมิสู้ให้เรือกลไกบรรทุกพวกเราไปแทน เมื่อจี้หนิงและสุนัขวารีวิสุทธิพลิ้วกายขึ้นสู่เรือมังกรก็พบเห็นมู่จือซัวยืนหยัดอยู่ทางหัวเรือชุดขาวบนร่างโบกสะบัดต้านกระแสลมที่พัดเข้าปะทะแลดูองอาจสง่างามมันหันมาแย้มยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้าได้ติดตั้งค่ายกลที่สามารถรวบรวมพลังธาตุธรรมชาติไว้ที่หัวมังกรปริมาณพลังงานที่รวบรวมได้ขณะเหินบินนั้นเกินพอที่จะขับเคลื่อนให้มันมุ่งไปข้างหน้าพวกเราจึงมิต้องสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงในการควบคุมบังคับ ข้าเคยได้ยินท่านอาจารย์ป้าหยกพิสุทธิ์กล่าวชมเชยพรสวรรค์ในเต๋าแห่งการประดิษฐ์ของเจ้าวันนี้ได้เห็นด้วยตาตนเองค่อยทราบว่ายอดเยี่ยมจริงๆวันหน้าเมื่อเราเดินทางไปปฏิบัติภารกิจขององครักษ์มังกรวรุณ ข้าคงต้องขอชมฝีมือของเจ้าบ้างแล้วจี้หนิงหัวเราะพลางกล่าวชื่นชมระวังจะชมดูจนลืมกระพริบตามู่จื่อซัวแซงแสดงท่าทางอวดโอ่ด้วยความภาคภูมิเด็กหนุ่มทั้งสองต่างพากันเปล่งเสียงหัวเราะออกมา แม้ว่าจี้หนิงจะได้พบพานและสนิทสนมกับศิษย์ผู้พี่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นก้าวบงกฎหรือเงาโลหิต แต่สำหรับเขาแล้ว ผู้ที่เขาสามารถคบหาได้โดยสนิทใจอย่างแท้จริง ก็คือมู่จื่อซัว เด็กหนุ่มผู้นี้บอกรักเป็นรัก บอกเกลียด เป็นเกลียดความรู้สึกยินดีโศกเศร้า ล้วนแสดงออกบนใบหน้าอย่างชัดเจนไม่มีเสแสร้งปิดบัง ราวกับมันยังเป็นทารกใหญ่ที่บริสุทธิ์สัตย์ซื่อคนหนึ่ง ที่นั่นเอง ดวงตาของมู่จื่อซัวพลันเบิกกว้าง ด้วยความตื่นเต้นพลางชี้มือไปเบื้องหน้า จี้หนิงจ้องมองผ่านหมู่เมฆบนท้องฟ้าไปยังที่ไกลต้า นั่นเป็นเทือกเขาสีแดงที่ทอดตัวลดหลั่นเรียงรายราวกับมังกรยาวที่นอนหมอบ รัศมีแห่งพลังที่แผ่พุ่งออกมาจากเทือกเขายังเข้มแข็งแกร่งกร้าวยิ่งกว่าของสำนักเซียนขาวดำอีก ช่างร้ายกาจสมกับที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสองขั้วอำนาจใหญ่แห่งมณฑลปกครองไร้ระลอกคู่กับตระกูลข้าหลวงมณฑลปกครอง เขาอดมิได้ต้องทอดถอนใจชมเชย มู่จื่อซัวเองก็ตกอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ต่างกัน เพียงแค่สาขาอันห่างไกลแห่งหนึ่ง ก็ยังทรงอำนาจร้ายกาจถึงเพียงนี้ ขอเพียงจินตนาการว่ามีสถานที่เช่นนี้กระจายอยู่ทั่วทุกมณฑลปกครอง ทั้งยังซื่อสัตย์ภักดีต่อจักรวรรดิเซี่ยโดยไม่มีเงื่อนไข ก็จะทราบได้ว่าเหตุใดอำนาจของจักรวรรดิเซี่ยจึงมั่นคงสถาพร ไม่มีผู้ใดกล้าโยกคลอนตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา จี้หนิงพยักหน้าเห็นพ้อง ต่อให้เป็นตระกูลเป่ยซานที่สั่งสมขุมกำลังมาตั้งแต่ยุคแห่งเทพอสูร เมื่อนำมาเปรียบกับองครักษ์มังกรวรุณที่สามารถระดมกำลังจากสาขาในทุกมณฑลปกครองรวมไปถึงนครหลวงของจักรวรรดิเซี่ย เพียงจำนวนผู้อมตะที่สามารถส่งเข้าสู่สมรภูมิก็นับว่าห่างไกลกันมากแล้ว ก็เพราะพวกมันแข็งแกร่งทรงอำนาจเช่นนี้เอง พวกเราจึงด้านด้นเดินทางมาขอเข้าร่วมด้วยในวันนี้ เข้าไปกันเถิด จี้หนิงกล่าวขึ้นในที่สุด ตกลง มู่จื่อซัวสั่งการให้เรือมังกรหันหัวมุ่งตรงไปยังเทือกเขามังกรชาติในทันที เรือกลไกร่อนลงจอดบนที่ว่างของยอดเขาที่ดูคล้ายส่วนหัวมังกรของเทือกเขามังกรชาติ ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นบริเวณที่ใช้ต้อนรับแขกผู้มาเยือน จี้หนิง ท่านลุงขาว และมู่จื่อซัวก้าวลงจากลำเรือก่อนที่มู่จื่อซัวจะเก็บมันกลับไป ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่สาวกตำหนักม่วงในชุดเกราะสีแดงจำนวนสองคนมุ่งตรงเข้ามาด้วยใบหน้าเย็นชาและส่งสียงตะคอก พวกเจ้ามาทำอะไรที่เทือกเขามังกรชาติแห่งนี้ แม้จี้หนิงและมู่จื่อซัวจะรู้สึกว่าพวกมันวางอำนาจเกินเลยไปบ้าง แต่เมื่อเข้าใต้ชายคาบ้านของผู้อื่นย่อมต้องค้อมศีรษะลง พวกมันได้แต่สะกดอารมณ์แล้วกล่าวตอบไปว่า พวกเราเดินทางมาเพื่อขอสมัครเข้าสังกัดองครักษ์มังกรวรุณ ชายในชุดเกราะทั้งสองสำรวจมองจี้หนิงกับมู่จื่อซัวอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่คนรูปร่างผอมสูง ซึ่งเป็นหัวหน้าจะกล่าวเสียงเย็นชา ตามข้ามา ชายเกราะแดงทั้งสอง เหินร่างนำพวกของจี้หนิง ไปตามทางภูเขาอย่างง่ายดาย ราวกับเคลื่อนไหวบนพื้นราบ ผู้ฝึกตนร่างผอมสูงกล่าวโดยไม่หันกลับมาว่า จงรับฟังเอาไว้ให้ดี พวกเจ้าก็มิได้แตกต่างจากผู้คนอีกมากหลายที่เดินทางมาขอสมัครเข้าหน่วยองครักษ์มังกรวรุณ นั่นคือทั้งยังมิได้รับการคัดเลือกและยังมิใช่องครักษ์มังกรวรุณ หากทราบสถานการณ์ก็จงสงบเสงี่ยม เจียมตัว และอย่าได้บังอาจก่อเรื่องหรือละเมิดกฎของที่นี่เป็นอันขาด มู่จื่อซัวขมวดคิ้วลงในขณะที่จี้หนิงยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย จดจำไว้กฎข้อแรก ห้ามมิให้กระทำการต่อสู้บนเทือกเขามังกรชาติ หากกล้าขัดขืนจะต้องถูกประหารฆ่า โดยไม่มีการละเว้น ข้อที่สองสถานที่เดียวในเทือกเขามังกรชาติ ที่พวกเจ้าจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ก็คือยอดเขาที่ใช้รับแขกแห่งนี้ หากกล้าย่างเท้าเข้าสู่พื้นที่อื่นใด จะต้องถูกประหารฆ่า โดยไม่มีการละเว้น ข้อที่สามห้ามมิให้แตะต้อง หรือสร้างความเสียหายให้แก่ค่ายกลทุกประเภทในเทือกเขาแห่งนี้ หากขัดขืนจะต้องถูกประหารฆ่าโดยไม่มีการละเว้น โชคดีที่ชายร่างผอมสูงมิได้เหลียวมองกลับมา มิเช่นนั้นมันคงสังเกตเห็นใบหน้าบิดเบี้ยวผิดรูปของมู่จื่อซัวอย่างชัดเจน มู่จื่อซัวส่งเสียงทางพลังปราณกล่าวว่า ศิษย์พี่จี้หนิง องครักษ์ มังกรวรุณ ช่างวางก้ามเขื่องโขนัก กลับกำหนดกฎเกณฑ์ยิบย่อยมากมายถึงเพียงนี้ ไม่ให้เกียรติพวกเราซึ่งเป็นศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำแม้แต่น้อย ทางที่ดีเจ้าควรลืมเรื่องสถานะการเป็นศิษย์ของสำนักเซียนขาวดำไปก่อน ต่อให้พวกเราเป็นทายาทของตระกูลข้าหลวง เขตปกครอง เมื่อมาถึงที่นี่ก็ต้องยอมเชื่อฟังพวกมัน จี้หนิงได้รับข้อมูลจากเป่ยซานไปเว่ยมาก่อน จึงมิได้ประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ไม่นานคนทั้งหมดก็มาถึงด้านหลังของยอดเขา ซึ่งมีทั้งกระท่อมที่สร้างจากไม้และบ้านที่สร้างจากศิลากระจายอยู่ทั่วบริเวณ เป็นจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน เบิ่งตาดูให้ดี ชายร่างผอมสูงชี้นิ้วกราดไปตามบ้านพักเหล่านั้น ที่พักเหล่านี้ล้วนถูกสร้างทิ้งไว้โดยผู้คนที่เคยมาสมัครเข้าสู่หน่วยองครักษ์มังกรวรุณนับตั้งแต่อดีต และจนถึงบัดนี้ส่วนใหญ่ก็ยังผลัดเปลี่ยนกันถูกจับจองโดยเหล่าผู้ที่เดินทางมาไม่เคยขาดสาย พวกเจ้าจงเลือกหลังที่ยังไม่มีเจ้าของและรอคอยอยู่ในนั้น เมื่อใดที่พวกเรารวบรวมจำนวนผู้เข้าสมัครได้มากพอ พวกเจ้าทั้งหมดก็จะถูกส่งไปยังดินแดนอันเปลี่ยวร้างของเทือกเขาจองจำ กล่าวจบมันก็หันกายจากไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจอันใดอีก มันคิดว่าตนเองเป็นผู้ใด กลับโอหังลำพองถึงเพียงนี้ มู่จื่อซัวกล่าวด้วยความไม่พอใจ มันเป็นกำลังสำรองขององครักษ์มังกรวรุณที่รับหน้าที่ดูแลเรื่องราวในสาขาแห่งนี้ จี้หนิงกล่าว เขามีความเข้าใจเบื้องต้นในหน่วยองครักษ์มังกรวรุณเป็นอย่างดี กำลังสำรอง มู่จื่อซัวทวนคำด้วยความประหลาดใจ องครักษ์มังกรวรุณก็มีกำลังสำรอง จี้หนิงผงกศีรษะ ย่อมต้องมี องครักษ์มังกรวรุณที่แท้จริงมีสิทธิ์เลือกรับภารกิจเท่าที่จำเป็น และใช้ช่วงเวลาที่เหลืออย่างอิสระ ขณะที่เรื่องราวมากมายหลายประการในสำนักสาขาต้องการผู้ที่เชื่อถือได้คอยรั้งอยู่ดูแลตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้กำลังสำรองจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกมัน มู่จื่อซัวค่อยส่งเสียงอุทานอย่างได้คิด พวกมันทำหน้าที่คล้ายกองทหาร ซึ่งถูกบังคับอยู่ภายใต้กฎระเบียบอันเข้มงวด จี้หนิงกล่าวอธิบายต่อไป ซึ่งความจริงกำลังสำรองเหล่านี้กลับถือเป็นบุคลากรสายตรงที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรวรรดิ และมีสิทธิ์ในการเข้าถึงยอดวิชาตลอดจนสมบัติวิเศษของหน่วยมากกว่าองครักษ์ที่แท้จริง ซึ่งค่อนข้างมีอิสระและไม่ค่อยมีข้อผูกมัดอีก เรื่องราวในโลกก็เป็นเช่นนี้ เมื่อมีข้อดีก็ย่อมต้องมีข้อเสีย องครักษ์ที่แท้จริงแม้ไม่ตกอยู่ภายใต้วินัยทหาร แต่ก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติภารกิจสร้างความดีความชอบจำนวนมาก ค่อยมีสิทธิ์ขอรับยอดวิชาและสมบัติเหล่านั้น มูจื่อซัวแม้เริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้าง แต่ยังกล่าวว่า ข้าไม่มีทางเลือกเป็นกำลังสำรองอย่างแน่นอน หากต้องตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์มากมาย ถึงเพียงนั้นยังจะเป็นอมตะไปเพื่ออะไร แต่ละคนย่อมมีทางเดินชีวิตเป็นของตนเอง จี้หนิงกล่าวพร้อมกับหัวเราะ แต่แล้วเขาก็ถอนใจออกมา คำพูดแม้กล่าวเช่นนั้น หากสุดท้ายก็มีแต่เหล่าผู้มีพรสวรรค์สูงส่งที่กล้าจะเลือกเดินตามทางที่ตนปรารถนา ในขณะที่ผู้อ่อนด้อยอาจทำได้เพียงยินยอมอดทนเดินในหนทางที่ยากลำบาก เพื่อโอกาสในการประสบความสำเร็จที่ชัดเจนกว่า ศิษย์พี่กล่าวมีเหตุผล มู่จื่อซวบยักหน้าเห็นด้วยในที่สุด คนทั้งสองเดินพลางสนทนาพลางผ่านบ้านพักที่บ้างว่างเปล่าบ้างถูกจับจองเหล่านั้นจนมาถึงพื้นที่ว่างแห่งหนึ่ง เป็นที่นี้ก็แล้วกัน มู่จื่อซัวชี้มือไปทางพื้นหญ้าเบื้องหน้า ประกายแสงสายหนึ่งพุ่งวาบออกไปก่อนจะขยายตัวขึ้นเป็นที่พักอันหรูหรา บ้านกลไก จี้หนิงกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เต่าแห่งการประดิษฐ์ช่างลึกล้ำไพศาล ไม่ว่าจะเป็นราชรถเรือบินหุ่นเลียนแบบสิ่งมีชีวิต หรือที่พักอาศัยล้วนสามารถจัดสร้างขึ้นมาได้คาดว่า หากมีทรัพยากรมากเพียงพอ แม้แต่เมืองทั้งเมืองก็คงจะสร้างขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน เมื่อไม่อาจคาดเดาได้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานถึงเพียงไหนหรือเราจะต้องค้างแรมในสถานที่เช่นใดบ้าง ข้าจึงได้ประดิษฐ์เคหาไม้จันทรานี้ขึ้นมา ต่อให้ผู้บุกรุกเป็นชนชั้นปรมาจารย์หมื่นสำแดง ก็ยังไม่อาจฝ่าเข้าสู่ภายในได้โดยง่าย มู่จื่อซัวกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ ไม่เลวไม่เลวเลย จี้หนิงกล่าวชมเชยพลางเดินเข้าสู่ด้านใน ในที่สุดจี้หนิง มู่จื่อซัวและสุนัขวารีวิสุทธิ์ก็อาศัยเคหาไม้จันทราแห่งนี้ผ่านวันเวลาแห่งการรอคอย โดยที่ผู้ฝึกตนอื่น ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณข้างเคียงก็ดูจะมิได้ใส่ใจกับการอุบัติขึ้นของบ้าน กลไกหลังนี้ หรือใส่ใจที่จะไปมาหาสู่กับพวกมันทั้งสามเช่นกัน จวบจนรุ่งอรุณของหนึ่งเดือนให้หลัง พวกเจ้าทุกคนจงฟังให้ดี เสียงตวาดทรงพลังที่กึกก้องดุจสายฟ้าพลันดังสะท้านทุกห้องหับในพื้นที่ ไม่เว้นแม้กระทั่งภายในบ้านกลไกซึ่งมู่จื่อซัวภาคภูมิใจ ถึงเวลาที่จะเดินทางเข้าสู่เทือกเขาจองจำแล้ว จี้หนิงรู้สึกได้ถึงพลังกดดันอันรุนแรง ซึ่งแฝงมากับเสียงตวาดที่สร้างความอึดอัดจนแทบขาดใจ ใบหน้าของเขาพลันแปรเปลี่ยน ช่างน่าสะพรึงกลัวนัก กลับรุนแรงจนไม่อาจโคจรพลังต้านทานได้ แม้แต่น้อย เจ้าของเสียงต้องเป็นยอดฝีมือในระดับผู้อมตะอย่างมิต้องสงสัย ต่อให้ด้วยพลังฝีมือของจี้หนิงในปัจจุบันจะยังไม่ถึงระดับที่จะรับมือกับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดได้ แต่เขาก็ไม่สมควรจะเพลี่ยงพล้ำโดยไร้เรี่ยวแรงต่อต้านอย่างสิ้นเชิงเช่นนี้ เขาจึงมั่นใจว่าอีกฝ่ายต้องเป็นผู้อมตะอย่างแน่นอน ผู้คนทั้งหลายที่เฝ้ารอคอยการทดสอบเข้าสังกัดองครักษ์มังกรวรุณ รวมทั้งพวกของจี้หนิง พากันก้าวเดินออกมาจากที่พัก ในขณะที่มู่จื่อซัวเก็บเคหาไม้จันทราของมันกลับคืน